สวัสดีครับ พี่น้อง เพื่อนๆชาว creator เฟซบุ๊กทุกท่านนะครับวันนี้จะมาบอกเรื่อง โบนัสนะครับใครที่กำลังสร้างรายได้จากโบนัส นะครับ มีหลายคนที่โพสต์ว่าเหรียญบ่แล่น เหรียญบ่ขึ้นเหรียญบ่ขยับนะครับ สี่ช่องนะครับนี่ครับ มัน แดงนะครับ มันแดงมัน แล้วก็เหรียญบ่ขยับสี่มือห้ามือจึงได้เหรียญหนึ่งนะครับ หรือว่าบ่ถึงเหรียญนะครับได้ศูนย์จุดศูนย์นี่ครับเป็นเพราะสาเหตุหยังจริงๆแล้วตัวผมเอง <coughs> ผมก็บ่รู้หรอกครับว่าเป็นเพราะสาเหตุหยังแต่ว่าจากที่สังเกตนะครับ ของเจ้าของนะครับพี่น้องจากที่สังเกตของเจ้าของว่า ตอนแรกๆที่ผมได้ตั้งค่าโบนัสนะครับตั้งค่าโบนัสตั้งค่า รับเหรียญนะครับ ผมก็บ่รู้ว่ามันรายได้รายได้จากอีหยัง นะครับ ผมก็รู้แต่ว่าโพสต์ภาพนิ่งแล้ว มันจะสร้างรายได้ได้นะครับ ผมก็รู้แค่นั้นนะครับ ผมก็ตั้งค่าแล้วผมก็ลองโพสต์ลงไปนะครับ ผมก็ลองโพสต์ภาพนิ่งลงไปนะครับ ปรากฏว่าบ่บ่นะครับบ่ขยับเหมือนกันนะครับเหรียญบ่ขยับนะครับเหรียญบ่แล่นห้ามือหกมือ ก็บ่ได้พอเหรียญนะครับ ตอนแรกๆของผมนะครับ ผมก็เลย เอ๊ะมันได้จากหยัง นะครับ แต่ว่าก็เลยไปลองไปอ่านกฎกฎชุมชนนะครับ ทุกคนเบิ่งกฎชุมชนนะครับบางคนบอกว่า ปิดกั้นถึงปิดกั้นมันบ่แม่นนะครับพี่น้อง กฎชุมชนเขาบอกว่าการมีส่วนร่วมนะครับ การมีส่วนร่วมของ เจ้าของโปรไฟล์ นะครับ ผมก็เริ่มนะครับ เริ่มโพสต์ภาพนิ่งนะครับ บางคนบ่โพสต์ภาพนิ่งเลยนะครับ มันโมดันมันบ่ได้นะครับพี่น้อง ต้องโพสต์ภาพนิ่งนะครับ ต้องโพสต์ภาพนิ่ง โพสต์ภาพนิ่งแล้ว บ่แม่นว่าสิได้เหรียญนะครับ โพสต์ภาพนิ่งแล้ว คุณต้องมี ปฏิสัมพันธ์นะครับ กับเพื่อนนำนะครับ เพื่อนด้วยนะครับ การได้เหรียญจากภาพนิ่งได้โบนัสนั่นคือหนึ่งนะครับ การถือกดไลค์นะครับ ยอดไลค์นะครับ ยอดไลค์ ยอดไลค์นี่ ก็สำคัญนะครับ ต้องมียอดไลค์นะครับ เหรียญจั่งสิแล่นนะครับ แต่ว่ายอดไลค์บ่ปานใดนะครับ การที่เฮานะครับ มีส่วนร่วมกับ เพื่อนๆนะครับ ก็คือถ้าเพื่อน มาคอมเมนต์เฮา เฮาก็ต้องตอบกลับ หมู่นำนะครับ เมื่อเฮา ตอบกลับหมู่แล้วนะครับ ปฏิสัมพันธ์นะครับ การมีส่วนร่วมมันจะเกิดขึ้นนะครับ มันจะเกิดขึ้นนะครับ แล้วนะครับ เฮาก็ต้องไปเยี่ยมบ้านนะครับหมู่นำนะครับบอกง่ายๆว่าเห็นโพสต์ของหมู่ขึ้นมาเนี่ย เฮาก็ต้องไปกดไลค์ให้หมู่ไปคอมเมนต์ให้หมู่กดแชร์ให้หมู่นำนะครับบ่แม่นว่าเห็น โพสต์หมู่ผ่านมาแล้วก็เลื่อนไปเลื่อนไปเบิ่งเลื่อนไปเบิ่งนะครับ นั่นบ่ได้นะครับนั่นบ่ได้ นะครับ สรุปแล้วนะครับ รายได้ จากโบนัสได้จากหยังคือหนึ่ง นะครับ เพื่อนๆต้องโพสต์ภาพนิ่งนะครับ แล้วก็โพสต์เป็น อักษรนะครับโพสต์เป็นข้อความก็ได้ครับ นั่นคือที่ผมสังเกตเบิ่งนะครับ โพสต์เป็นข้อความโพสต์เป็นภาพนิ่งนะครับ สองนะครับ ต้องมียอดไลค์นะครับต้องมียอดไลค์พอสมควรนะครับต้องมียอดไลค์พอสมควร สาม ต้องมี การมีส่วนร่วมปฏิสัมพันธ์คือ หมู่มาคอมเมนต์ให้เฮา แล้วเฮาต้อง คอมเมนต์กลับตอบกลับนั่นเองนะครับเกิดการมีส่วนร่วมเกิดขึ้น นะครับ สี่ คือการที่เฮาไปมีส่วนร่วมกับหมู่ นะครับ คือการไปกดไลค์ให้หมู่ไปกดแชร์ให้หมู่ แล้วก็ไปคอมเมนต์ ให้หมู่นะครับ หลังจากนั้นหมู่เฮาก็สิมาคอมเมนต์ให้เฮาตอบกลับกันไปกันมานะครับแล้ว เหรียญนะครับ มันจะวิ่งขึ้นนะครับ สังเกตเบิ่งว่าถ้า <coughs> โพสต์ใดที่มีการ คอมเมนต์หลายๆตอบกลับกันหลายๆนะครับเหรียญจะขึ้นนะครับเหรียญจะขึ้นมากเลย นะครับของผม นะครับ ผมโพสต์นะครับ ถ้าสังเกตเบิ่งว่าโพสต์ใดมียอดวิวหลายนะครับมีการคอมเมนต์หลายๆนะครับมันก็จะขึ้นไว นะครับมือละก็บ่หลายดอกครับของผมก็ได้มือเพราะว่ามันช่องหน่อยนะครับมือละเอ่อ เหรียญนี่แหละครับมือละเหรียญหรือว่ามือละสองเหรียญถ้ามือใดมันปังๆนะครับแต่ว่า ถ้ามันปังอีกกับมือละสามเหรียญก็มีนะครับถ้ายอดไลค์เขาหลายแล้วก็คนมากดไลค์หลายๆนะครับสังเกตเบิ่ง นะครับแต่ว่าสำหรับช่องใหญ่นะครับ <coughs> โอ้ตัวนั้นช่องใหญ่ของเขา นะครับ คนไปกดไลค์เขาหลายคนไปคอมเมนต์ให้เขาหลายบ่ต้องห่วงนะครับแต่ว่าเฮาช่องน้อย นะครับเฮาก็แลกกันกดให้กัน นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับที่ผมสังเกตเบิ่งจาก รายได้จากโบนัสนะครับก็จังได๋ให้พี่น้องมันหมานนะครับสู้ๆไปนำกัน นะครับช่องน้อยก็ค่อยเฮ็ดไปนี่นะครับเห็นเขาหลายๆ ก็อย่าอยากได้นำเขาเถาะนะครับเฮาเฮ็ดไปตามความสามารถของเฮานี่แหละตามช่องของเฮาเนาะครับพี่น้องจังไดก็ขอให้พี่น้องสู้ๆครับ สู้ๆครับผม